สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอำพร สิงห์ตื้อ หรือครูจันทร์ ตำแหน่งผู้ช่วยครู โรงเรียนบ้านเด็กรามอินทรา สำหรับวิธีสอนในวันนี้ คือการสวมถุงเท้า ซึ่งเป็นทักษะการดำเนินชีวิตประจำวัน โดยมีเด็กหญิงเบญจพร พรหมารักษ์ หรือน้องสปาย มีลักษณะความพิการสายตาเลือนราง และออทิสติก อุปกรณ์ในการสอน ถุงเท้าสำหรับนักเรียนที่ไม่สั้นหรือยาวจนเกินไป วิธีการสอน หนึ่ง นักเรียนนั่งลงบนพื้น โดยผู้สอนนั่งตรงข้ามกับนักเรียน สอง ผู้สอนจับมือนักเรียนสำรวจถุงเท้าและตำแหน่งของส้นถุงเท้า สาม นักเรียนสอดนิ้วหัวแม่มือลงไปในขอบถุงเท้า และดึงขอบถุงเท้าออกให้กว้าง โดยตำแหน่งส้นถุงเท้าต้องอยู่ตำแหน่งด้านล่าง สี่ ผู้สอนจัดท่าทางในการนั่งของนักเรียน โดยให้นักเรียนชันเข่าขึ้นข้างที่นักเรียนจะสวมถุงเท้า ห้า นักเรียนนำถุงเท้ามาสวมที่ปลายเท้า หก นักเรียนดึงขอบถุงเท้าขึ้น โดยค่อยๆดึงและขยับถุงเท้าจนผ่านส้นเท้า เจ็ด ดึงถุงเท้าให้สุด และจัดลักษณะของถุงเท้าให้ถูกต้องเรียบร้อย แปด ทำการฝึกสอนการสวมถุงเท้าให้ครบทั้งสองข้าง วิธีการสวมถุงเท้า เบื้องต้นผู้สอนต้องให้ความช่วยเหลือ ในการจับมือนักเรียนทำ และเมื่อนักเรียนทำได้เองในขั้นตอนใด ให้ลดการช่วยเหลือลง จนกว่านักเรียนจะทำได้ด้วยตนเอง สำหรับวันนี้ ครูจันและน้องสปายขอจบการสอนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ